เนเธอร์แลนด์ครับมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดสนอปเปิร์ตนะครับที่เหลือมีเนอร์นะครับเดนเซลดุมฟิสปายครับดาวีครับดูรายชื่อของทางฝั่ง เจ้าภาพอย่างการของเฟลิกซ์ซานเชสบาร์นะครับ ที่เหลือมีอิสมาอิลโมฮัมหมัดมิกอับเดลฮาเรมฮัสซันโมฮัมหมัดอัสซันอเดรอด อันมุดอาลี
ต้าครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นผลเสมอจากการันตีการเข้ารอบครับแต่ถ้าจะเป็นชับที่อัลเบตในเมืองอัลคอครับเอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับ
ฟานไดนี่เห็นวิ่งสอดมาแล้วนะครับแล้วก็วางมาจังหวะนี้จะตวัดยิงแต่ว่ามันสุดเท้าไปแล้วนะครับ
กดดันใน
ของกาตาร์ครับที่เติมขึ้นมานะครับสองคน
ครับ ได้ยิงด้วยโอ้โหไม่ตรงครับยิงโด่งออกไปฟิปรอเพื่อนเติมฟิปยังไงครับแล้วไหลทะลุช่องมาลูกนี้เม็ดนะครับเติมขึ้นมาแต่ว่าเพื่อนให้แรงไป
โอ้แต่ว่าดูจังหวะนี้น่าสนใจมากครับเมมฟิสเดปายที่ไม่ล้ำหน้านะครับโยนมาแล้วบอลตกไปครับเมมฟิสเดปาย
แล้วกักโปป่าได้ยิงลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ1-0นะโอ้โหเกมเลยครับ
เปิดช่องให้กับกักโป โอ้ยิงเนื้อหมดสิทธิ์เลยครับทางบาแชม1-0ครับเนเธอร์แลนด์ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับ จากโคดี้กักโปครับ
ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับนี่เป็น action สุดท้ายครับของเมมฟิสเดอปายนะครับเนเธอร์แลนด์ครับขึ้นนำกาตาร์อยู่1-0ครับ ขอนั้นคุณผู้ชมกลับมาติดตามมาต่อครับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังระหว่างเนเธอร์แลนด์กับกาตาร์ครับครึ่งเวลาแรกเนเธอร์แลนด์นำอยู่1-0ครับ
โคดี้กักโปนะครับนาที26นะครับ
จีก่อนครับดุมฟี่โยกโดมาลูกเดียวมงไม่ดีสุดท้ายโล่งๆยิงโอ้โหติดเซฟจะซ้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เริ่มครึ่งหลังมาครู่เดียวนะครับ4 นาทีก็ได้ประตูแล้ว ฝากต่อมาไม่ล้ำหน้าลูกเดียวก็จ่ายต่อมาแบบนี้ก็
นั้นน่าจะเป็นแฮนด์บอลนะครับโอ้โหใช้
หลังจากดูแล้วตัดสินใจไม่ได้ครับแฮนด์บอลเนี่ยอะไรครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ เนเธอร์แลนด์ครับเอาชนะกาตาร์ไป2-0ครับ